รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
เอ๊ะคุณเราจำเป็นต้องจำชื่อยาไหมคะ แล้วเกิดบ้านเราเนี่ยมียามากมายขนาดนี้จะทำยังไงกันดีคะ
นั่นน่ะสิคุณ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าเราไปขอความรู้จากเภสัชกรดีกว่า
หากท่านมียาโรคประจำตัวจำเป็นที่จะต้องทราบชื่อยาที่ใช้อยู่โดยอาจจดใส่กระดาษหรือสมุดพกติดตัวค่ะและควรบันทึกยาที่รับประทานแล้วเกิดอาการแพ้ยาหรืออาการข้างเคียงจนไม่สามารถรับประทานต่อเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นหากมีการแพ้ยาซ้ำซ้อนจำเป็นต้องจำชื่อยานั้นๆให้ได้และทุกครั้งที่ไปรับบริการที่โรงพยาบาลสถานพยาบาลจำไว้นะคะว่าแพ้ยาซ้ำอาจตายได้สำหรับการใช้ยาอื่นๆท่านอาจขอคำปรึกษาได้จากเภสัชกรใกล้บ้านท่านค่ะ
อืม เรื่องใหญ่อย่างนี้ต้องจำชื่อยาให้ได้ด้วย
ใช่ จริงด้วย
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร